สวัสดีครับเด็กบ้านนอก chanal ครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากถ้ำบัวแดงนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปถ้ำแสงจันทร์นะครับผม ครับในระหว่างการเดินทางของพวกเรานะครับ ก็จะเจออุปสรรคมากมายนะครับ ไม่ว่าขึ้นเขาลงเขานะครับ กิ่งไม้ หักทับทางนะครับ แล้วก็ป่ารกชัดนะครับ เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางแต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อนะครับ ลุยต่อกัน ด้วยความมุ่งมั่นนะครับ
หายานี่ล่ะตะไคร้หอมถ้าเจ้าเคยเห็นบ่ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ปานนี้อยู่ทุ่งว่าเฮาก็บ่ต้นบ่ใหญ่เด้อ
ใน
ที่ตู้อันนั้น
ครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:46นะครับ เราก็มาถึงปากถ้ำแล้วนะครับ เห็นหรือยังครับ เห็นปากถ้ำหรือยัง ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ นี่คือผลของความพยายามครับ ครับ ตรงนี้ ร่องรอยการพักนะครับ เป็นเหม็นขี้ข้างคาวหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ เป็นถ้ำลึกเข้าไป เป็นหินงอกหินย้อยนะครับ สวยงามตามธรรมชาติครับ เป็นที่สงบสงัดด้วย สุดยอดมากครับ แต่ว่า ถ้ำแสงจันทร์จะอยู่ข้างบนนะครับ เราจะเดินทางต่อครับ
ครับเราก็ต้องเจออุปสรรคอีกแล้วครับ ตอนนี้เราต้องปีนขึ้นไปบนหน้าผานะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยครับ
ชันมากครับ ชันมากครับ หน้าผานะครับ ตอนนี้ปีนหน้าผา ครับ ถ้ำแสงจันทร์นะครับ
ไปเดินสำรวจดูก่อน ถ้าไม่โอก็ออกมาอยู่ข้างนอก มันเต็นท์อย่างนี้
ข้างในถ้ำแสงจันทร์ก็จะมืดมากเลยนะครับ เราต้องมีไฟฉายแล้วก็จุดเทียนนะครับ ข้างในก็มีหินงอกหินย้อยสวยงาม หลังจากที่เราเดินทางเข้ามาในถ้ำสักพักหนึ่งนะครับ เราก็มาเจอพระพุทธรูปนะครับ เราก็จะจุดเทียนบูชาพระพุทธรูปนะครับในถ้ำนะครับกราบไหว้พระก่อนแล้วก็จุดเทียนเพื่อให้เป็นแสงสว่างนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ภายในถ้ำนี้ก็เป็นโถงหลายโถงนะครับ มีพระพุทธรูป หลายจุดครับ แล้วก็มี ซอกหลืบ แล้วก็ หินย้อยหินงอกหินย้อยสวยงามครับ และบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังถ้ำนะครับ ก็จะมีปล่องทะลุออกไปสู่ด้านนอกครับ บริเวณนี้ก็จะถูกใช้เป็นห้องครัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ว่าผมจะ มีสถานที่ไหนมาให้ดูให้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอ ต่อไปที่ผมจะพาไปชมไปดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เสียงหยัง
นกไงครับมันนกไงกระลิงครับ ผม ว่าจะเป็นลิงมากกว่า
ว่าเสียงคือปีกนกบิน
ครับ